ตรงนี้เราคั่วพริก หอมกระเทียมเพื่อจะทำน้ำพริกปลาร้าบองสุกนะคะ เราจะใช้พริกสดผสมลงไปด้วยจะมีพริกจินดาเขียวแดงแล้วก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ เพราะว่าระดับความเผ็ดของแต่ละชนิดเนี่ยคือคือแตกต่างกันไป คือ ที่เราใช้พริกหลายชนิดรวมกันเนี่ย เพราะว่าเราต้องการให้เกิดความหอมนะคะ สูตรใครแต่ละสูตรก็ไม่ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ของเราเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าลูกค้าชอบแล้วก็ขายดี ส่วนพริก แห้งดอกใหญ่เนี่ย เราจะใช้ปริมาณมากกว่า แล้วก็จะใช้พริกยอดสนเนี่ยมาคั่วบดละเอียดก็ใช้ปริมาณก็น้อยกว่าพริกพริกแห้งดอกใหญ่นะคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องแยกคั่วนะคะ เพราะน้ำพริกปลาร้าบองเนี่ยเราไม่สามารถคั่วทุกอย่างรวมกันได้ เครื่องปรุงเนี่ยเขาก็จะมีหลายชนิดนะคะ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็จะมีหัวหอมกระเทียม ปลาร้าสับ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสนะคะ น้ำมะขามเปียกนิดหน่อย เนื้อมะขามเปียกผสมน้ำเนี่ยปริมาณไม่มากนะคะ นิดหน่อยพอตัดรส ไม่ได้เน้นเปรี้ยวนะคะ น้ำพริกชนิดนี้เราไม่เน้นน้ำเราไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เครื่องปรุงหลักๆก็คือจะเป็นผงชูรสอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จะมีปลาร้าสับผสมลงไปด้วย ตรงนี้ทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยคือแต่ละชนิดของ แต่ละชนิดเนี่ยค่ะ ก็จะมี ตะไคร้หั่นฝอยนะคะ แล้วก็จะมี ข่าซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอย คือเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แต่ทุกอย่างเลยคือต้องแยกคั่ว แล้วก็ต้องมาบดให้ละเอียด แล้วก็มาผัดผสมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกอย่างมาผัดผสมกับความร้อน แล้วก็ปรุงรสตามที่บอกค่ะ เพราะว่าทางนี้ คือน้ำพริกปลาร้าบอง น้ำพริกปลาร้าบองเนี่ยคือเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ห้ามใส่น้ำตาล ถ้าใส่น้ำตาลเนี่ยจะทำให้แบบว่า เสียรสชาติ แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละครัวของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตรงของเราเนี่ยเราจะไม่ใส่ เราจะเน้น ผงปรุงรสก็คือผงชูรสอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็พวกน้ำปลาอะไรนี้เราไม่ใส่ เพราะว่าในปลาร้าสับเนี่ยเขาก็มีความเค็มของเขาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ทำไม่ยากค่ะ แต่ว่าของทุกอย่างที่เราเสนอไปข้างต้นเนี่ยคือต้องแยกคั่วทั้งหมด อันนี้เราแยกคั่วแล้วก็ต้องไปปั่นให้ละเอียดนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยที่ส่วนผสมเสนอมาข้างต้นเนี่ยต้องปั่นให้ละเอียดทั้งหมดแล้วก็มาผัด รวมกันค่ะ ยังทำไม่เก่งมากนะคะ ก็ แนะนำตามที่สูตรของตัวเองทำแบบนี้ค่ะ ผิดพลาดยังไงต้องขอประทานโทษนะคะ